พิกาเข้ามาสุขแงค่ะโอ้ยกโกดาดกโกดาพิกาอุยเฮียเดี๋ยวดะในเกมนี้มีจิงเหลนด้วยหรอแต่เอยู่ด้วยกันทั้ง้งข้ามาดิเราข้ามาดิเรามนน้องเียมอ้าวมันอยู่ด้วยกันเลยพีมิวดองดองไอสาดองขอพี่หลัขลับขาดหรอขหลับขันครับล้เราจะมาอยู่ด้วยกันแล้วปะคนที่ติดสกินชิมอย่างเรา ี่จับคนโกหกอีกดีกว่าจริงพี่พาเร็วเเตียมเข้าห้องเเตเข้าห้องเตีเข้าห้องเข้าห้องไม่ได้เขาไ่ไดเขาไ่ได้เขาไม่ไดมาเดาทำไมเราทเราสองคนดีกันคุ้ันหามโอ้โอะไรกมไซส์กับอะไรอย่างเงี้ยมาอยู่ด้วยกันไเออสนใจไปอยู่ด้วยกันยะหน้าใตัวโตมากตัวมดเดียวอีกร็วข้มเร็วค้ามเร็วข้ัมอ้าว เขาเลิกเกียรเราเ <Weber> หรอสามสาวอืมชอบคนไหนเลือกเลยพี่อุ้ยเขามาจริงเพื่อนเพื่อนมาเหรอเชี่ยอุ้ยกิกากิกากิกาตุ๊กตาก็คือวิ่งไปเรียกเพื่อนเออกูหวาดถ้าเกิดคนใดคนหนึ่งตอบผิดนี่กูหวาดเฮ้ยเออว่ะกูว่าหนึ่งในนี้มีแจ็คเชื่อไหมอันนี้ไม่ได้คิดไปเองนะคะตายไหมเฮ้ยเชี่ยว่ะมันก็สุดเนาะมันก็เรียกเพื่อนมาจนหมดเลยอ่ะทำไมเราภารกิจห้องเดียวกัน เฮ้ยอย่าบอกเลยว่าไอ้เหี้ยากูไปกูเจอแต่อะไรเนี่ยมีคนตาหรอกเรล่าแล้วจอยกันทั้งนมดทำไมเนี่ยเฮ้ยเชี่ยเฮ้ยมีคนตายต่อได้เลยอาจจะเกิดตัวการบางอย่างก็เป็นได้ศพเขาก็ยังคงกระตุกใช่หน้ามันเละเลยอ่ะมีคนอ้าวหายไปแล้วไอ้เหี้ยวันนี้คนมาด้วยน้องเป็นอะไรนะโคดัมเอาแล้วมีคนตายจริง นี่คือสภาพศพนะคะที่เราต้องกำอะไรเพรว่าของเราอ่ะคือไม่ใช่ว่าเล่นเกแเราลอดแต่มันคือเราต้องกำจัดแต่ให้ได้เพราะไม่งั้นมันจะชนะเพราะมันแตกตัวได้มันอาเอะมาอุดต่อจาะนี้ต้องหาหาจริงจังใช่โนว่ามันอาจจะซื้อใจกันเนี่ยเออโนว่าเนี่ยหน่งในสองคนทอากจะเป็นจริงพี่ โอเคพี่มิวพิมพ์บัตร i o u Diamond แจ็คคอร์พาร์ตโน้ไม่เลยกูจะจับแจ็คได้นั่นนั่นไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นั่นโกหกไหนใครเบคอนเบคอน i you, s t no. oh, h a t ตาสุดท้ายตัวใครเป็นแจ็คตัวใครเป็นแจ็คใครเป็นแจ็ค